ตากข้าวข้างทางนี่พี่น้องนะ กำลังปูแพเขียวไว้ครับ เมื่อวานนี่ก็สองมื้อแล้วนะ แดดดีแฮง เมื่อวานนี่ก็แดดดีครับ ครับผม อันนี้คือเส้นถนนจากบ้านหนองต้นไปบ้านกอกแก้วครับ นี่ก็เจ้าหนึ่งครับผมนี่กำลังเอาข้าวลง โอ้ เอาข้าวมาได้ใส่แล้วบัดนี้ ข้าวเขาบ่ โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เออ ขนข้าวเนาะ ดีแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะ เออ เอา ทางนี้ก็แม่นอีกเจ้าหนึ่งครับผมนี่ เบิ่งติล่ะ โอ้ เอาข้าวมาได้ใส่คักแน่เลยนี่ พ่อใหญ่ เอามาใส่ข้าวตัวนี้ เมื่อคืนนี่บ่ ที่เกี่ยวอยู่หั่นบ่ ข้างบ้านเจ๊เจนั่นบ่ โอ้ บ่ เข้าท่าอยู่แล้วเนาะ ไคแน่อยู่ หน้าท่งอะ น้ำท่วมมาแล้ว
เรียบร้อย
<laughs> โอ้ย นี่ครับ แม่นเบิดพี่น้องนั่น ถนนนี่อีกเลนหนึ่งนั่นคือ ให้พี่น้องตากข้าวเลย เอาพี่ล่ะ <laughs> ง่าย มาครับ ถนนเลนหนึ่งนี่สละพี่น้องเขาตากข้าวเลย อีกฝั่งหนึ่งให้รถแล่นครับผมนะ เบิ่งติล่ะ สุดทางดำเลยพี่น้อง ช่วงนี้คือว่าพี่น้องเขาเริ่มเกี่ยวข้าวหลายครับผมนะ เพราะว่าอากาศเนี่ยเป็นใจครับ บ่มีฝนเลย แดดดีครับ แดดดีแฮง ก็เลยฟ้าวเกี่ยวครับผมนะ นี่ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงกว่าๆ ครับ เบิ่งครับผม เอาไปไหน มีแต่ข้าวครับผมนะ ยังบ่พอพี่น้องพุ่น ต่อจากนี่ครับ บ้านกอกแก้วนะ นี่ บ้านกอกแก้วที่เพิ่นเลี้ยงควายหลายๆ เลยพี่น้องนั่นเห็นบ่ เอา เอา ยังไงอ่ะวันนี้ นี่ครับ นี่ก็แม่นี่ นี่กำลังสิตากข้าว เอาตากข้าวบ่มื้อนี้ <laughs> บ่ได้ไปยกยอบ่ นี่ครับ โอ้ ข้าวนี่คักเลยเนาะ เอาไปต่อครับผมนะ ดูว่าจะมีไหมทางนี้ ตัวนี้คือถนนนะ จากบ้านกอแก้วไปโนนไทยไปพุ่นแล้วครับหนองแปลนไป ไอ้ ภูมูล ถนนเส้นนี้ครับผมนะ ไปฮอดแม่น้ำมูลเลยครับ